สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยลงรายละเอียดกันในเนื้อหาจากหนังสือพลังแห่งภาพลักษณ์ และการสื่อสารจิตวิทยาสายดาร์กของ Dr. Hiro ชิวตะนะคะ
ครับผม
เป้าหมายก็คืออยากจะลองสกัดเอาเทคนิคพวกกลยุทธ์การสื่อสาร การสร้างภาพลักษณ์อะไรแบบนี้ที่น่าสนใจออกมาคุยกันค่ะ
น่าสนใจครับ
ซึ่งบางส่วนก็อาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะคะ ในมุมที่อาจจะ dark dark หน่อยตามชื่อหนังสือเลย
ครับผม ก็น่าคิดตามไปอีกแบบ
เริ่มจากเรื่องแรกที่แบบสะดุดตามากเลยกฎ 73855 อันนี้เลยเป็นไงคะ
อ๋อกฎนี้คลาสสิกเลยครับ 73855 เนี่ยเขาบอกว่าเวลาคนเราสื่อสารกันนะครับ สิ่งที่คนรับสารเขาประเมินเนี่ยเนื้อหาหรือว่าคำพูดจริง ๆ ที่เราพูดออกไป มีผลแค่ 7%เอง
ฮะ จริงเหรอคะ แค่ 7%เองเหรอ น้อยมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ น้อยมากๆ แล้วส่วนที่เหลือล่ะ คืออะไรก็คือ 38%มาจากน้ำเสียง
น้ำเสียง
ครับ โทนเสียง สูงต่ำ หนักเบา จังหวะการพูดพวกนี้ครับ สื่ออารมณ์ได้เยอะกว่าตัวคำพูดอีก
อืม
แต่ที่พีคสุดหรือว่าสำคัญสุดเลยคือ 55%ครับ มาจากภาษากายล้วน
โห 55%เลยเหรอคะ
ๆ ใช่ครับ ท่าทาง สีหน้า แววตา การเคลื่อนไหวต่างๆ เนี่ยแหละครับ Dr. Hiro เขาถึงเน้นไงครับว่า ภาพลักษณ์เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะคนเราตัดสินกันเร็วมากจากสิ่งที่เห็นเนี่ยแหละ
โห พอเห็นภาพเลยค่ะ แบบนี้มันก็อาจจะเชื่อมโยงกับมุมที่หนังสือเรียกว่าจิตวิทยาสายดาร์กได้เหมือนกันสิคะ คือถ้าเราแบบคุมน้ำเสียงกับภาษากายเก่งมากๆ รวมกันตั้ง 93%แน่
ครับผม
เราก็อาจจะดูน่าเชื่อถือสุดๆ ไปเลย แม้ว่าเนื้อหาจริงๆ ไอ้ 7%นั้น มันอาจจะไม่ตรงไปตรงมาก็ได้ อย่างนี้หรือเปล่าคะ
เออ เป็นประเด็นที่น่าคิดเลยครับ คือการที่เราเก่งเรื่องพวกเนี้ย มันก็ทำให้เรานำเสนอตัวเองได้ดูดี ทรงพลังมากๆ แต่ก็นั่นแหละครับ มันขึ้นอยู่กับเจตนาคนใช้ด้วย
อืมอืมก็เหมือนเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ มีทั้งคุณทั้งโทษ ทีนี้นอกจากเรื่องภาพลักษณ์ภายนอก การสื่อสารที่ไม่ใช่คำพูดแล้วเนี่ย Dr. Hiro เขาก็พูดถึงพลังของคำพูดด้วยเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการชม
อ๋อ การชม
แต่ไม่ใช่การชมแบบทั่วๆไปนะครับ
เราต้องชมแบบไหนล่ะคะ ถึงจะมีประสิทธิภาพตามแนวคิดของเขา
คือ Dr. Hiro เขาบอกว่าการชมแบบไม่มีเงื่อนไขไม่ได้ผล
อืม อืม
มันต้องเป็นการชมที่แบบดูลึกซึ้ง แล้วก็แสดงว่าเราใส่ใจจริงๆอะครับ มีอยู่2-3วิธีที่เขายกตัวอย่างมา น่าสนใจดี
ค่ะ ยังไงบ้างคะ
อย่างแรกคือชมพฤติกรรมที่มันเฉพาะเจาะจงไปเลยครับ แทนที่จะบอกแค่ว่าเก่งจังอะไรแบบนี้ ลองเปลี่ยนเป็น โห ผมทึ่งมากเลยที่คุณแก้ปัญหานั้นได้ด้วยวิธีคิดแบบนอกกรอบจริง ๆ อะไรแบบนี้
อ๋อ คือระบุไปเลยว่าชอบตรงไหนเก่งตรงไหน
ใช่ครับ มันดูจริงใจกว่า หรืออีกแบบคือชมในสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป
เช่นอะไรคะ
เช่น สังเกตว่าคุณคอยช่วยเหลือน้องๆ ในทีมเงียบๆตลอดเลยนะ ผมชื่นชมจริง ๆ อะไรแบบนี้ครับ มันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมีคนเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำจริง ๆ นะ
อือหือ การชมแบบเนี้ยฟังแล้วรู้สึกดีจริง ๆ นะคะทำให้รู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษ แล้วก็มีคนใส่ใจรายละเอียดของเราจริง ๆ แต่มันจะมีมุมที่ทำให้คนฟังรู้สึกเหมือนเราไปจับจ้องรายละเอียดเขามากไปไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ก็น่าคิดเหมือนกัน คือจุดสำคัญผมว่าอยู่ที่ความจริงใจแล้วก็บริบทด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราชมในสิ่งที่มันสอดคล้องกับสถานการณ์ แล้วก็ดูเป็นการสังเกตด้วยความใส่ใจจริงๆอะครับ ส่วนใหญ่มันจะได้ผลดีนะ นอกจากนี้ยังมีอีกเทคนิคหนึ่งเขาเรียกว่า Basic X
Basic X
ใช่ครับ คือการเชื่อมโยงกับตัวอย่างความสำเร็จของเขาในอดีตนะครับ
เออ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้เขาในปัจจุบัน
อ๋อ
เช่น บอกว่าโปรเจกต์นี้มันท้าทายนะ แต่จำได้ไหม ตอนที่คุณจัดการสถานการณ์ X สำเร็จมาแล้วน่ะ ผมเชื่อเลยว่าครั้งนี้คุณทำได้แน่นอน ประมาณนี้ครับ เป็นการย้ำศักยภาพของเขา
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนดึงความสำเร็จเก่ามายืนยันความสามารถในปัจจุบัน ดีจังค่ะ ทีนี้เรื่องการชมก็เป็นเหมือนเครื่องมือสร้างความรู้สึกดีๆ เนาะ แล้วถ้าเป็นการคุยทั่วไปล่ะคะ มีวิธีใช้คำพูดให้รู้สึกเป็นพวกเดียวกันไหมคะ ที่ Dr. Hiro แนะนำ
มีครับ มีแน่นอน หัวใจสำคัญเลยคือ ใช้คำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน
อือหือ
เพื่อลดกำแพง สร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ อาจจะใช้ประโยคง่ายๆเลยครับ เช่น เราคิดคล้ายกันเลยนะ หรือผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีเลย
อ๋อ สร้างความรู้สึกร่วม
ใช่ครับ หรืออีกเทคนิคที่น่าสนใจคือการใช้ภาพเปรียบเทียบหรือ metaphor นะครับ ที่มันเข้าใจง่ายๆ
เช่นยังไงคะ
เช่น แทนที่เราจะอธิบายปัญหาที่มันซับซ้อนมากๆ ลองเปรียบเทียบว่า สถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนเรากำลังพยายามต่อจิ๊กซอว์พันชิ้น โดยไม่มีรูปหน้ากล่องเลยเนาะ อะไรแบบนี้
อ๋อ เห็นภาพชัดเลยค่ะ แบบนี้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะ
ครับ มันช่วยให้เห็นภาพรวมได้ชัดขึ้น แล้วก็มีคำพูดที่ควรเลี่ยงมาก ๆ ด้วยนะครับ
มีอะไรบ้างคะที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
สิ่งที่ต้องระวังสุด ๆ เลยคือคำพูดเหมารวม หรือพวกคำตัดสินนะครับ
อ๋อ
เช่น เด็กสมัยนี้ก็แบบนี้กันหมดแหละ หรือเรื่องแค่นี้เองทำไมทำไม่ได้ อะไรแบบนี้ครับ คือคำพูดแบบนี้ปุ๊บ อีกฝ่ายเขาจะปิดใจทันทีเลย Dr. Hiro ถึงก็บอกว่าคำตัดสินจะทำให้คุณขาดโอกาส 100%
โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็เพื่อให้สื่อสารได้ดีเนี่ย ควรจะใช้หลัก one sentence one message
หนึ่งประโยค หนึ่งข้อความ
ใช่ครับหนึ่งประโยคสื่อแค่ใจความหลักเดียวพอ แล้วก็ควรจะให้ภาพรวมหรือ overview ก่อนเสมอ ก่อนที่จะลงรายละเอียด
อืม อืม เพื่อให้คนฟังตามทันไม่หลงทางเนาะ
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะ เข้าใจฝั่งการสื่อสารออกไปแล้ว ทีนี้มาดูฝั่งรับสารบ้าง การฟัง การฟังอย่างมีประสิทธิภาพนี่ก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับสำคัญมาก ๆ เลย แล้วหลักการ how to listening หรือการฟังเนี่ย มันก็ยังวนกลับไปเน้นเรื่องภาษากายที่เราคุยกันตอนแรกเลยครับ ไอ้ 55%นั่นแหละ
อ้าวเหรอคะ ยังไงคะ
แต่คราวนี้คือ การสังเกตภาษากายของคนพูดครับ ต้องสังเกตอย่างตั้งใจโดยเฉพาะสีหน้า กับการเคลื่อนไหวแถวๆปาก เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันจะเปิดเผยความรู้สึกจริง ๆ ออกมาเยอะ
อ๋อ คือเราต้องเป็นนักสังเกตที่ดีด้วยตอนฟัง
ใช่เลยครับ แล้วก็มีกฎเหล็กสำคัญสำคัญในการฟังที่ Dr. Hiro แนะนำไว้ด้วยครับ
มีอะไรบ้างคะ กฎเหล็กเลยเหรอคะ
ครับ อันแรกเลยคือ ห้ามขัดจังหวะเด็ดขาด
อืม สำคัญมาก
ปล่อยให้เขาพูดให้จบความคิดเขาก่อน แล้วระหว่างที่ฟังเนี่ย ห้ามตัดสินหรือคิดหาข้อโต้แย้งในใจเลยนะครับ
โอ้ อันนี้ยากเหมือนกันนะ
ยากครับ แต่มันคือการฟังจริง ๆ หน้าที่คือรับฟังอย่างเดียว แล้วก็ใช้จังหวะที่เขาหยุดหายใจสั้น ๆ นะครับ ที่เขาเรียกว่าช่องว่างของการหายใจอะครับ
อืม
ในการแสดงออกว่าเราฟังอยู่ เช่น พยักหน้าเบา ๆ หรือส่งเสียงตอบรับสั้น ๆ อืม ครับ อะไรแบบนี้
อ๋อ เป็นการส่งสัญญาณว่าเรายังอยู่ยังฟังอยู่นะ
ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายคือ ปรับท่าทางของเราเองให้ดูผ่อนคลาย สบาย
อือฮึทั้งหมดที่คุยกันมานี่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ดูนำไปปรับใช้ได้จริงด้วย สรุปก็คือทั้งเรื่องภาพลักษณ์ ภาษากาย ซึ่งโอ้โหมีผลเยอะมากจริงๆ
ๆ ครับผม
แล้วก็ศิลปะการชมที่ต้องเจาะจงการใช้ภาษาที่สร้างความเชื่อมโยง การสื่อสารให้ชัดเจนตรงประเด็น แล้วก็ทักษะการฟังอย่างตั้งใจให้เกียรติเนี่ย ทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบสำคัญเลยเนอะของการสื่อสารที่มันทรงพลัง
ถูกต้องเลยครับ ครบเลย แต่พอมองผ่านเลนส์ของคำว่าจิตวิทยาสายดาร์กตามชื่อหนังสือเนี่ย มันก็ชวนให้เราต้องตั้งคำถามต่อเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือเทคนิคพวกนี้มันทรงพลังมากก็จริง แต่ว่า เอ๊ะ เราควรจะนำไปใช้เพื่อจูงใจหรือว่าสร้างอิทธิพลต่อคนอื่นแค่ไหนถึงจะเรียกว่าเหมาะสม
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
แล้วการที่เราเรียนรู้หรือว่าตระหนักถึงกลไกพวกนี้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวเราเอง หรือว่ามันจะกลายเป็นเครื่องมือที่เราเลือกใช้อย่างมีความรับผิดชอบได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็น่าเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับ